อีกไม่กี่วันเรากำลังจะเข้าสู่ปี 2567 กันแล้ว เรามาดูกันค่ะว่าประชาชนอยากได้อะไรเป็นของขวัญปีใหม่กับรัฐบาลชุดนี้กันบ้าง
อยากได้ให้ของกินของใช้มันถูกลงอะค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เหมือนมีแต่ของแพงขนาดผักลูกชิ้นวัตถุดิบที่ใช้ขายของเนี่ยค่ะมีแต่ขึ้นราคา
เนื่องจากว่าอยากให้ค่าน้ำมันลดลงอีกหน่อยนะครับเพราะว่าทุกวันนี้น้ำมันก็สูงมากแล้วก็อีกอย่างเราก็อยากได้ค่าไฟฟ้าลดลงอีกแล้วก็น้ำประปาลดลงอีกสักหน่อยจะได้แบ่งเบาภาระของ กำลังตีของเราที่ว่าทำงานทุกวันนี้ค่าแรงก็ถูกน้อยอยากให้ถูกลงนิดนึงก็คงจะดีหน่อยนะครับ
อยากให้ค่าน้ำมันลดลงนิดหน่อยครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายช่วงนี้มันก็เยอะพอประมาณครับผม
แล้วการที่เราวิ่งวินกับค่าน้ำมันที่เราจ่ายไปเนี่ยค่ะ มันสวนทางหรือว่ามันไปในทิศทางเดียวกันไหมคะ
มันก็สวนทางนิดหน่อยครับผมค่าน้ำมันอยากไปไกลอย่างนี้เดี๋ยวนี้มันก็สู้แก๊ปไม่ได้เพราะว่าราคาของบินเรามันก็ถูกแพงนิดๆหน่อยๆครับค่าแก๊สมันถูกกว่าเยอะเลยช่วงนี้ครับผม
ของขวัญปีใหม่รัฐบาลนะให้อยู่แล้วนะ ก็คือเงิน wallet 10,000ใช่ไหม แต่อยากให้ที่มันใช้ง่าย จับต้องได้ที่แม่ค้าอย่างเราอ่ะขายได้เลย เพราะว่าคืออย่างเงี้ยเราอ่ะ อยู่ต่างจังหวัด เราขายของที่นี่ แล้วคนส่วนใหญ่จะเป็นแบบเรา เขาก็อยากใช้ที่นี่ เพราะเขาทำงานที่นี่ ไม่ใช่ว่าโอ้ยฉันทำงานที่เซ็นทรัลลาดพร้าวฉันต้องกลับไปใช้10,000ที่บ้านจบ เอาง่ายๆเลยนะ ขอพาดพิงนิดนึง เหมือนคนละครึ่งที่มันใช้ง่ายจริง แล้วจับได้จริง แล้วแม่ค้าอย่างเราขายได้จริง อย่างชีวิตเราเนี่ยกลับบ้านปีละครั้ง เราจะไปใช้10,000ครั้งเดียวเลยเหรอ มันเป็นไปไม่ได้
ก็อยากให้ลดค่าโดยสาร MRT ก็ได้ค่ะอย่าง20 บาทตลอดสายมากับสายสีชมพูอะค่ะใช่
ปกติเราก็ใช้รถไฟฟ้าบ่อยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะแล้วก็โดยสารรถไฟฟ้ามาทุกวันถ้าได้ลดค่าโดยสารก็ถือว่าดีค่ะประหยัดดีกันค่ะ
ก็อยากได้ให้ลดพวกค่าเดินทางสาธารณะค่ะ ให้เท่ากับสายสีชมพูที่เปิดใหม่ก็ได้ค่ะ 20 บาทค่ะ